คนตายขอทางคนเป็นจงหลีก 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 เปิดทางสวรรค์คืนสติสู่สภาวะแรกเริ่มสามจิตเจ็ดวิญญาณฟังคำสั่งทวยเทพให้ดี หลอกหลอนคนกลางดึก จับตาดูให้ดีรอข้ากลับมา เฮ้ย
ฮะ พวกแกเป็นใคร
ได้ยินว่าในท่านเหรินเป็นผู้ใจบุญใจดีมีเมตตา สาวน้อย ชอบคนจริงใจอย่างท่านยิ่งนัก นายท่าน สาวน้อย เริ่มกระหายแล้วสิ
เฮ้ย จ้า เฮ้ย จ้า เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้าจ้า เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้าเฮ้ย
นักพลบ้าบังอาจทำการข้าเสีย
วันนี้ข้าจะทำความดีช่วยให้เจ้าหลุดพ้น เฮ้ย อ้าวหายเฮ้ย อืม มี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 จ้าเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า
ระวังหน่อยนะ ผีร้าย อาจารย์กลัวแต่ฉันอาชัยไม่กลัว เรียนมาตั้งหลายปี วันนี้ ถือว่า ถือว่าได้เอามาใช้จริงแล้ว เซียนเซียน ดูนะว่าฉันจะทำอย่างไรกับผีร้ายนั่น ฮะ ที่มันฆ่าพ่อเธอ ไว้แหกไอ้ฟูเติงนายรู้ไหมว่าทำคนตกใจแทบตายด้วย
เฮ้ยฉันเดาถูกว่านายจะมาที่สุสานไร้ญาติในฐานะที่เป็นศิษย์พี่ของนายนะฉันก็ต้องช่วยคุณหนูใหญ่เหลินสักตั้งอยู่แล้ว แต่ว่านายเนี่ยสิฉันว่านายคงลืมกฎไปแล้วนะเนี่ย ถึงได้รีบร้อนมาหาพ่อตาขนาดเนี่ยฮะ
อ๋อ
พ่อตาอะไรหรือ
ไม่มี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 
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออฉันหมายถึงเขารีบมาตามหาความจริงเออ
เออ ใช่ความจริงความจริงใช่แล้วใช่แล้ว
เออเฮ้ยคุณหนูใหญ่เหลินมีฉันฟู่เซิงอยู่เธอวางใจได้นะ เฮ้ยกินข้าว กินข้าว ต้องขอบคุณอาชัยเลยพวกเจ้ามีมื้อดึกกินแล้วอามิตาพูดเออ ก้มทีหนึ่ง จิ้ม
เออ เฮ้ย ฮะ เฮ้ เมื่อกี้ปักไปแล้วนี่ เออ
แกล้งวะเนี่ยอาชัยฮะฮะตุกติกปะเนี่ยฮะซิกเซนเนี่ย ขยับได้ไงวะ ดูดิเฮ้ยโอ้โห ขยับเอง โอ้โหของ
โย้
เสียงได้ไงอาชัยเฮ้ยหัวใจจะวาย
ระวัง ระวังไปปลุกเขาเข้าวางใจได้ระวัง
เฮ้ย เฮ้ยฮะเออเออเธอวางใจได้ พวกเราเน่ะสะกดเขาอยู่คุณหนูใหญ่เหรินเธอวางใจเถอะนะ
เฮ้ยวางใจเถอะ
ผีดิบปลอมอย่างอาชัยนายยังสู้ไม่ได้เลยตอนนี้มาผีดิบตัวจริงฉันไม่เชื่อนายหรอก
เออเออดูข้านะอาชัย
ฮะ
บักเต้าผนึกลง
เออได้
เยอะเฮ้ย เยอะเฮ้ย เยอะ เปิดมาก็ปิดเฮ้ยนี่ เยอะผนึกที่หนึ่งถวยเทพประทานพร
ผนึกที่สองสงบสุขในปรโลก
เยอะ ฮิ เยอะ
เฮ้ย
ฮิ เยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
จิต
เฮ้ย
เฮ้ย ย่า ฮิต ฮิต ย่า ตะปูผนึกลง
ไม่ได้เอามาใครจะเอาออกมาด้วยล่ะปะโถเอ้ย
อ้าว เฮ้ยโอ้โหแย่แล้ว
เอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยดีคอไม่หัก
ผู้สั่งอาชัย
เสียนเสียนรีบซ่อนเร็ว
ลืมได้ยังไงว่าอาชัยฮะตะปูลืมได้ไงแต่ผีหลอกกันน่ะโอ้โหอาชัยเองคนเดียวเลยอาชัยเฮ้ย สู้นะสู้นะเห็นไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ย
อย่า เฮ้ย เอออ๋ออ๋อโอ้โห เอา
เฮ้ยจะไปไหนมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียวโอ้โอ้ โอ้ยเกือบไปแล้ว
เฮ้ย โอ้ โอ้
ฟูเซิง
โอ้จุก
อาชัยปกป้องคุณหนูใหญ่เรือนเอาไว้
ได้เลยอาจารย์
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ตาหลังข้าโอ้ยเจ็บเจ็บจริงนะเนี่ย
เฮ้ย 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 อาชัยข้าวเหนียว
ได้เลยอาจารย์
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยลื่น
โอ้เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ขัดฉันขัดเขา ฮะเฮ้ย เฮ้ย
ไม่สู้ครับผมแอบผมกลัว
เฮ้ย
เออเออเอออาจารย์
อาจารย์
กลั้นหายใจ เฮ้ย
หายไปแล้วหายเป็นผีเลยก็ผีนี่หว่าลืมเฮ้ยตามไปแล้ว เออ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 
พ่อ
เออเอออาจารย์ในท่านบอกว่าไม่ยินดีช่วยเซียนเซียนไงทำไมถึงเปลี่ยนใจเสียแล้ว
ทันทีที่ฉันเห็นว่านายสองคนไม่อยู่บ้านก็รู้ว่าไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน
เซียนเซียนอาจารย์ของฉันออกโรงคนเดียวรับมือได้หลายคนเลยนะใช่ไหม
เออ เออ
ลุงจิ๋ว คืนนั้นพ่อฉันนอนอยู่ที่ประตูบ้าน ตอนที่ยกเขาพบว่าร่างกายของพ่อฉันเบามาก ภายหลังเชิญคนมาดู บอกว่า ถูกดูดเลือดจนหมดแล้ว
คุณหนูใหญ่เหริน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นายท่านเหรินเป็นคนดีไม่มีทางถูกผีร้ายรังควานแน่
ลุงจิวเช่นนั้นคุณหาสาเหตุการตายที่แท้จริงของพ่อฉันได้ไหม
วางใจเถอะเซียนเซียนมีอาจารย์อยู่ไม่มีปัญหาแน่นอน
ตอนได้ยินข่าวลือฉันเองก็ไม่อยากเชื่อ แต่หากมีวิญญาณชั่วร้ายจริงผู้บำเพ็ญตบะอย่างฉันไม่สนใจได้หรือ
อาจารย์หากท่านเปลี่ยนใจเร็วกว่านี้สักหน่อยพวกเราคงไม่ต้องตกใจเพราะเรื่องนี้แล้วใช่ไหมเออ นะอุ้ยทำมองหน้าพูดจริงนี่หว่า
ดูเหมือนจะถูก ผีดิบดูดเลือด
ต้องเป็นผีดิบตัวเมื่อกี้แน่เลย
ไม่ถูก ผีดิบกัดแค่คนเป็น ฉันจะสวดศพให้นายท่านเหลินก่อน พวกนายสองคนคนหนึ่งเฝ้าศพเอาไว้
เออครับเออ
พรุ่งนี้เราไปแจ้งความที่กรมปกครอง
เอออืม
คุณหนูใหญ่เหริน การตายของนายท่านเหรินฉันจะต้องสืบหาความจริงให้ปรากฏ ถึงตอนนั้นจะช่วยเขาปิดโลงทำพิธี
ขอบคุณลุงจิว
เออ พวกเราไปก่อนเถอะ
เฮ้ยวางใจเธอนะ
วางใจเถอะวางใจเถอะ
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยยังจะมองอีกกติกาเดิมออกต่ำฉันเฝ้าออกสูงนายเฝ้านะ
ฮะ ไม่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 ได้ออกสูงทุกครั้งฉันแพ้ตลอดครั้งนี้ฉันเอาต่ำนะ
ฮะ อ๋อ เฮ้ยตามใจนายเหอะ เออ เออ
ต่ำ
ฮะ
ต่ำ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 
เปิด
เออ
โอ้ยโอ้โหหกแต้มเว้ยเฮ้ยนี่อยู่เป็นเพื่อนพ่อตาเนี่ยให้ดีเถอะนะ ไปแล้ว
โอ้
เฮ้ยโอ้ฮะ เฮ้ยสมน้ำหน้ามันเสียเหลี่ยมเราเปิดยังไงก็สูงเพราะว่าหกทุกด้านเลย <laughs> ร้านทำผมเสินเชิญ